นิทานเรื่องทำความดีไม่หวังผลตอบแทนโดยเด็กรู้สึกคนชั้นป .5/3 เลขที่16โรงเรียนสาธิตละอออุทิศมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตในเวลาเย็นวันหนึ่งมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็มาเคาะผิงไฟในบ้าน
ได้หน่อย
เขาพูดว่าขอเข้ามาผิงไฟในบ้านได้ไหมครับเจ้าของบ้านจะอนุญาตที่เขาเข้ามาเช้าวันต่อมาก็มีหมาคลุมตัวพร้อมหมวกกับเสื้อคลุมแดงปรากฏขึ้นพอเศรษฐีรู้เรื่องที่ผู้หญิงคนนั้นได้สมบัติ แต่จึงให้คนออกตามหาเด็กคนนั้นหลายวันผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นจึงได้เด็กคนนั้นออกจากบ้านเศรษฐีตะโกนว่าออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ จากนั้นมาบ้านของเศรษฐีก็ยากจน และได้รู้ว่าเราควรทำความดีไม่หวังผลตอบแทน